มาแก้บนค่ะ ถวายท่านปู่เวสสุวรรณค่ะข้าวสารค่ะ
เป็นอะไรฮะ ครับ
แล้วก็นางรำค่ะ
ได้ประสิทธิเมเรื่องอะไรฮะ
ขายที่ดินค่ะ
ขายที่ดินยังไงครับ
ค่ะ ก็บอกท่านว่าขอให้ขายได้ไว ก็ขายได้โอนวันที่ 22
อย่างพี่ไม่ได้มีโชคมีลาภเลย พอพี่กลับไปพี่จำได้ว่าพี่ถูก 60,000 กว่าบาท เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ก็มาพี่ก็บูชาข้างล่างเฉยๆพี่ก็กลับไปถูก
ครับครับ ยกมือไหว้
40,000 กว่าบาท
สำหรับผมนะมันอยู่ที่ความเชื่อสำหรับบุคคลผมคงไม่โต้แย้งผมถือว่าใครคิดดีทำดีมันก็จะได้ผลดีกับตัวเราเองเราคิดบวกไว้เสมอ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เรียกได้ว่าผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำร่วมประสบการณ์ทางความเชื่อเรื่องของการเจิมเปิดดวงเศรษฐีอยู่ในกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือการนำโฉนดนะหลังโฉนดหรือโฉนดตัวจริงนะครับที่ใครอยากจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนไม้หรือเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์กำลังเป็นที่พูดถึงณปัจจุบันนี้นี่คือกระแสทางความเชื่อที่วัดเดิมบางครับมาถึงตรงนี้พิพิธภัณฑ์เรือนไทยที่เป็นจุดเจิมด้านบนนะครับผู้คนหลั่งไหลมารอคิวเจิมสวัสดีครับมาจากไหนครับ
ตาคีนครสวรรค์มาเจิมมือครับในความรู้สึกส่วนตัวที่ชอบปฏิบัติธรรมก็มีความศรัทธาพอความศรัทธาและความเชื่อก็ตามมาแล้วก็เราก็ยึดมั่นถือมั่นในทางโลกทางธรรมเจริญในความดีงามสำหรับผมนะมันอยู่ที่ความเชื่อสำหรับบุคคลผมคงไม่โต้แย้งผมถือว่าใครคิดดีทำดีมันก็จะได้ผลดีกับตัวเราเองเราคิดบวกไว้เสมอถ้าเราคิดลบปุ๊บเราก็ทุกข์ถามว่าคนที่โต้แย้งกับเราเนี่ยเขามาทุกข์กับเราไหมเขาไม่ได้ทุกข์เพราะเขาไม่ได้มีความศรัทธาแล้วเขาก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่น
กับศาลาเรือนไทยสวยๆแบบนี้นะหลายคนมาถึงแล้วรู้สึกว่าโอ้โหบรรยากาศเหมือนทะลุเข้าไปในอีกมิติหนึ่งนะอเจ้าอเจ้ากันเลยทีเดียวมาจากไหนครับ
ศรีประจันค่ะ
วันนี้เอามากี่แปลง
พี่เอามาแปลงเดียวค่ะแปลงเดียวค่ะ
แปลงเดียวนะฮะ
ถ้าปังๆพี่จะเลี้ยงโรงทาน มันอยู่ที่ใจเราอะเนาะสายมูของเราก็คือการเชื่อคนนั้นได้คนนี้ได้ก็ไม่รู้ว่าดวงของเขาหรือเปล่า
ครับ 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 ฮะครับ
หรือว่าจะเป็นดวงของเราบ้างเราก็ไม่รู้เนาะทำในสิ่งที่เราไม่ได้เสียหายอาจเป็นไปได้ <chuckles>
นี่นะเป็นเหตุเป็นผลแบบนี้นะครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เอาผมมาจากการ
มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
มาครั้งแรก
วันนี้นำเรื่องราวโฉนดมาด้วย
ครับไม่ขายที่ตัวเอง
ออกขายที่ตัวเองก่อนหน้านี้ก็ได้ไปเจอที่ไหนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ครับ
อันนี้จะลองดู
ครับ
นะเชื่อเรื่องการเจิมยังไง
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันก็เป็นกุศโลบายในการครับมันอยู่ที่ว่าแนวความคิดของแต่ละคนความเชื่อครับ
ครับ ครับ ครับ
พี่ศิริรัตน์โลหิตไทยนะคะ มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ให้ท่านปลุกเสกให้จะขายที่ถ้าขายได้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้หนี้สินหมดแล้ว พี่บนตัวบวช
อา
บวชชีเลยนะคะ
ครับครับ
บวชเป็นเวลา1 อาทิตย์เลยค่ะ พี่มาครั้งนี้ครั้งที่3นะคะ ครั้งแรกมากับหลานหลานบอกว่าช่วงนั้นทำผ้าโหลส่งโบเบ้นะคะ
ครับ ครับครับครับ
ขายไม่ได้เลยช่วงโควิด
เออครับ
พอกลับไปจากครูบาแล้วออเดอร์กรุงเทพนะคะ
จ้ะ
3,500 โหล โดยต้องเร่งผลิตส่งโบเบ้ค่ะพี่เป็นคนสายมูอยู่แล้วพี่ว่ามีเหตุมีผลนะคะ
หลัง สายมูนะ จ้ะ
คือครั้งแรกอย่างพี่ไม่ได้มีโชคมีลาภเลยปี 66 นี้นะคะพี่ก็มาหาท่าน
ครับ
ท่านก็เจิมมือให้ทั้งสองด้านนะพอพี่กลับไปพี่จำได้ว่าพี่ถูก
จ้ะ เออ
60,000 กว่าบาท อันนี้ตัวของพี่เองนะคะเมื่อ2
นี่ตัว
อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ก็มาแต่พี่ไม่ได้ขึ้นมาหาครูบา
ครับครับ ครับ
เพราะว่าคนเยอะมากพี่ก็บูชาข้างล่างเฉยๆพี่ก็กลับไปถูก
จ้ะ ครับ ยกมือไหว้
40,000 กว่าบาท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแจงค่ะ
คุณแจงมาจากไหนนะ
ค่ะ นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์
มา แก้บนค่ะ ถวายท่านปู่เวสสุวรรณค่ะข้าวสารค่ะ
เป็นอะไรฮะ ครับ
แล้วก็นางรำค่ะ
ได้ประสิทธิเมเรื่องอะไรฮะ
ขายที่ดินค่ะ
ขายที่ดินยังไงครับ
ค่ะ มาวันที่2ค่ะ ก็บอกท่านว่าขอให้ขายได้ไวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขายได้โอนวันที่ 22
แล้วมาหาพระครูบาวชิรินเนี่ยนำอะไรมา
สำเนาค่ะ
อ๋อเป็นสำเนาก็คือหลังโฉนดเนาะนำมาให้ทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ เป่าอะค่ะ
มาเป่าแล้วก็มาอธิษฐานขอท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่มันอยู่ที่เราศรัทธาค่ะพี่ใช่ไหมคะว่าถ้าเราแบบมาขอแล้วเราก็ได้สมปรารถนา
ครับ ครับ
ปกติก็เราก็จะชอบที่จะไหว้สวดมนต์ถวายท่านอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ถือว่าประสิทธิเมด้วยความรวดเร็วเพียง20วันเท่านั้นเนาะไม่ถึงเดือนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้รับพรประสิทธิเมสมหวังดั่งใจโดยเฉพาะเรื่องราวของการค้าขายที่ดินเนาะ
ก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาก็ลองดูได้ค่ะ
ท่านใดก็ตามที่จะนำโฉนดที่ดินมาให้อาตมาภาพอธิษฐานจิตเบิกโฉนดคุณโยมจะต้องถ่ายเอกสารโฉนดนั้นมาหรือนำโฉนดตัวจริงนั้นมาอาตมาภาพจะทำการอธิษฐานจิตเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเป็นสิริมงคลและก็จะแนะนำว่าให้ไปจุดธูป16 ดอกและยืนกลางโฉนดต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นจะขายได้หรือขายไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยบางท่านทำให้ไปเลยก็ขายได้เลยทันทีบางท่านก็ต้องรอเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาเป็นขอบเขตเป็นเครื่องจำกัดเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคุณโยมขอพรไปแล้วกลับไปบ้านก็ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกรวดน้ำให้พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีที่ผืนดินที่เราจะทำการค้าขายนั้นด้วยมีโอกาสสำเร็จและก็สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ทำให้เพื่อเป็นสิ่งงมงายแต่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพุทธศาสนิกชนที่ต้องการกำลังใจอาตมาก็สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมที่เดินทางมาวัดทุกวัน